มาชมต่อกันอีกคลิปนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมมาสแตง ชาแนล นะฮะ ดูทางหน้างานหน่อยครับผม นืดๆข้างๆก็น้ำท่วมนะฮะ สวัสดีไปยังเสี่ยแฮกด้วยนะครับผม
เสี่ยกนุ้ย
นี่เนาะเสี่ยกนุ้ยให้เมียนต่างเนาะ พามาชมทางนืดๆนะครับผม งานไม่ได้หมูทุกงานนะครับผม มีง่ายบ้าง ยากบ้างนะครับ
หมูแล้วงานเนี้ยหมู
เสี่ยบอกว่างานนี้หมูครับเสี่ยเคยเจอกระดูกกว่านี้นะฮะ
กระดูกจนไม่เหลือแล้ว
<laughs> กระดูกจนไม่เหลือทาง อ๋อได้ยังกิ๊กเนี่ยอย่างนานในเปล่าใน
เนี่ยลุงกระดามหมอไอ้นี่ลุงกระดามเรา
แน่นอน อะไรจีบลุงกระดามถูก
จริงคือมันยังไง
แน่นอน จีมันตึกบ่ไม่เคยตึก ฮ่า ต่อคิวมันหมดเลยฮะ ทีนี้ยังสมอย
สมอยอย่างนี้
น่าย่อย ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับผม น้ำท่วม ทีนี้ก็จะเป็นบ่อ เดี๋ยวคุณดูระดับน้ำนะฮะ
บ่ออาบน้ำ
บ่ออาบน้ำ ใช้ได้นะเนี่ยอาบน้ำได้
กินได้
สำหรับผู้ที่มานอนที่นี่นะฮะแต่ส่วนมาสเตงกลับบ้านทุกวันนะครับผม ดูสิครับข้างๆน้ำท่วมนะครับ
ฝาข้างระเบิด รถจี้ระเบิดลงมาฟินระเบิดฝาข้าง
นี่รถบ้องก็มาระเบิดตาตะปู
อ่ะจัดไป
อ่ะรอก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาแตงจะลง ให้ FC ไปดูหน้างานนะครับ หมายถึงติดกันยาวเหยียดนะฮะ อุ้ยดินหนืดๆเลย รถใครแรงๆก็เชิญมาเลยนะครับผมที่นี่ คุณปู่สีส้มของเราก็ยังเหมือนเดิมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณปู่ของเราเนี่ยง่วงนอนแล้วนะครับผมแลบลิ้นจะแผลบๆแล้ว <laughs> อ่ะเรามาดูทางโหดๆกันนะครับ มาดูว่า เหตุใดทำไมถึงรถติดก็สาเหตุก็เพราะอย่างนี้แหละฮะ ทางมันหนืดนะสิครับ โอ้ ทางหนืดนะครับผม เดี๋ยวพี่แมคโครเขาจะเอาดินหนืดออกนะฮะ นี่แหละครับ สาเหตุที่ติดก็ เป็นเพราะดินหนืดนี่แหละครับผมเข้าออกมัน วันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวนะฮะย่ำไปย่ำมาก็เละหมดนะฮะ อันดับสองก็คือน้ำ ฝนตก น่าจะเกือบทุกวันนะครับผม เก่าๆเอาดินแห้งนะครับผมเก่าเอาดินแห้งมาปูฮะ เอามาโรยแล้ว ย่ำก่อนนะครับผม เกาออกแล้วฮะ รถไม่แรงอยู่ยากนะครับผมลำบากแมคโคร จะทำการย่ำนะฮะ งานช่วงหน้าฝนนะครับผม ไม่มีก็ต้องทำนะครับผมลูกเมียก็รอกินนะฮะ ส่วนวันนี้มาแตงไม่ว่างนะ มาแตงปั้นคะนาอยู่นะครับผม น้ำมาเยอะคะนาขาด เอาละครับ ทำงานย่ำแล้ว มาดูคุณปู่ซูโม่จะไหวไหม โอ้โหสะเทือนมาถึงมาสแตงเลยนะ ว่าไม่อยู่หรอกครับผมถ้าไม่เอาดินแห้งมานะฮะ ดินเปียกออกนะครับผม แมคโครหันตูดให้แล้วคุณปู่ซูโม่จะไหวหรือเปล่านะ นายยึดนายยึดโอ้เยียบเยียบลูกพี่เยียบมีอะไรเยียบให้มิดเลย ว้าว เฮ้ย มุยรีบเลยไม่ไหวแล้วอ่ะดำเลย น่าจะดำทำทางเลยนะ โอ้โหนี่ฮิโน่ทำได้นะครับผมทาร็อกกี้นี่อันตรายฮะ ดันตูดแล้วครับผม ดันมา ว้าวได้จะเทิม โอ้ เละหมดเลย เพราะว่าน่าจะหาดินแห้งแถวๆนี้ ใส่น่าจะคือกว่านะ อ่ะคุณปู่รถสู้ไม่ไหวแล้ว น่าจะเทแถวๆนี้แล้วครับผม ตอนแรกนี่ทีมงานเอาไปเทนู่น ฝั่งโน้นนะ ไปไม่ไหวครับผมดินมัน ชื้น เดี๋ยวจะลองเทที่เดิมนะครับผม รถรอกันเต็มอยู่นะครับผมข้างหลังคุณปู่อีก โอ้ น้ำเจอะเลยฮะ เดี๋ยวแมคโครเราก็จะไปอยู่ข้างบนนะ รอทอยดินนะครับผม รอทอยเพราะว่าอะไรต้องเกาดินออกจากกระบะรถนะฮะเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว โอ้โห ดูขี้โคลนเลย พ่อป๋าว่าไงครับ เฮ้ยไม่อยากดูหรอกไม่อยากดูหรอก